สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ วันนี้สองแม่ลูกนะคะ มาอาบน้ำอยู่ที่น้ำมูลนะคะ น้ำมูลลดลงแล้วนะคะ มาอาบน้ำกันที่น้ำมูลแล้วนะคะ โอ้โหดูค่ะ ค่อยๆลงค่ะ ค่อยๆลง ค่อยๆลงค่ะ น้ำมูลลดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ข้ามน้ำมูลไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ โอ้ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ มิดแล้ว โอ้ยไม่เห็นแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้เห็นแล้วค่ะ อยู่นี่เอง พอพ้นได้เปลงมาไหมนี่
มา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 
จะได้ถูให้
มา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  มา
ไปแล้วไปอาบน้ำไป อาบน้ำไป
มา มามา
อาบน้ำอาบน้ำมันร้อนมันร้อน โอ้โหได้อาบน้ำแล้วนะคะโอ้โหอาบน้ำมูลกันนะคะ
เอาเอา
โอ้โหพากันอาบน้ำมูลกัน
เอาเอา เอา
แม่ดาวรุ่งว่ายเลยมุดเลย
เอาพอย เอา
โอ้โหดูพ่อพล รู้สึกว่าพ่อพลจะจะสนุกกว่า วาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งนะคะ <laughs> แม่ดาวรุ่งอาบหน่อยร้อน
เอาลงเก็บ ลง ลง
อู้อู้ตุ๊บป่องตุ๊บป่องค่ะเด็กน้อยเด็กน้อยตุ๊บป่องตุ๊บป่องค่ะ โอ้โหโอ้โห มุดเลยแม่ดาวรุ่งถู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 ให้สะอาดด้วย ถูให้สะอาดด้วย โอ้โห
โอ้ย ก็น่าคลั่งเลย เอา
โอ้โหเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยได้เล่นน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องค่ะแม่แม่ โอ้ยดูลูกชายแม่แม่สิคะโอ้โห ถูกใจเลยได้ลอยน้ำ ข้างหลังแม่ดาวรุ่งยังไม่ทั่วเลยเด้อนั่น โอ้ดูแม่ดาวรุ่งก็เอียงซ้ายเอียงขวานะคะแม่แม่ เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ พอพลนี่ไม่ได้เอาแปรงมานะวันนี้ มุดว่ายมุดว่ายโอ้โห น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยค่ะแม่แม่จ๋า ได้ลอยน้ำมูลตุ๊บปองตุ๊บปองเลยเด็กน้อยวาเลนไทน์ถูกใจเลยค่ะ ถูกใจเด็กน้อยเลย คงอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวน้องวาเลนไทน์จะได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยถ้าข้ามไปฝั่งนู้นได้นะคะ คงอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวคงข้ามไปได้นะคะ โอ้ยทำไมไปลึกแท้ เด็กน้อยวาเลนไทน์ลอยน้ำตุ๊บปองตุ๊บปองหุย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  หุย หุย หนูลอยน้ำตุ๊บปองตุ๊บปองเลย อยู่ตรงนี้แหละอย่าไปลึกลูก ไปลึกไม่ได้ อยู่ตรงนั้นแหละครับ โอ้โหสนุกเลยค่ะ สนุกเลย สนุกสนานเลย อยากแต่จะขึ้นแม่อย่างเดียวเลย ตุ๊บปองตุ๊บปอง วาเลนไทน์ถูตัว ถูตัวด้วยนะครับ อู้มุดวายมุดวายค่ะ โอ้โหได้อะไรได้ดินทรายละลูกโอ้ยเอาดินทรายขึ้นมาเล่น
ฮะ
สนุกสนุกเขาเลยแหละ สนุกเขาเลยค่ะแม่แม่จ๋า
มันจะถีบหลังเลยเฮ้ย
มุดมุดเอาทรายขึ้นมาเล่น
ถีบกันหามกันเลย
มุดเอาทรายขึ้นมาเล่นนะคะ สนุกไหมลูกวาเลนไทน์สนุกไหมครับโอ้โหเล่นแล้วค่ะเล่นแล้วเล่นทรายแล้ว
เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหได้เล่นทรายโอ้โหโอ้โหหนูขอเล่นทรายก่อนนะแม่นะแม่อย่าเพิ่งขึ้นนะ
เอา
แม่อย่าเพิ่งขึ้นนะให้หนูเล่นทรายก่อนนะ
เอา
โอ้โหเล่นทราย <laughs>
โอ้ย
บัง ดูแม่ดาวรุ่งติดตูดนะ
เอาเอาเอา เอา อยากขึ้นอย่างเดียวเลยนะลุงเอ้ยจะขึ้นไปไหนเถอะ เขาเล่นกันไม่ได้เนาะ
โอ้ยหนูจะขึ้นมาหาแม่ตรงนี้ไม่ได้เด้มันสูง วิว โอ้โห วิว
เฮ้ย หาเนี่ยไปยัง
ไม่รอเด้อแม่ดาวรุ่งนี้ถ้าอยากไปน่ะไม่รอนะ โอ้ยลูกชายก็ขึ้นตามเอ้าโอ้โห โอ้โห ไม่รอนะคะแม่ดาวรุ่งถ้าอยากขึ้นนี่ขึ้นอย่างเร็ว ไม่มีการรอใคร แม้กระทั่งลูกชาย
ไปอย่างเดียวเลยเว้ย
<laughs> แม้กระทั่งลูกชายฉันก็ไม่รอ อยากกลับแล้วก็กลับซื่อๆเลยนี่แหละ อยากลงก็อยากลงซื่อๆเลยนี่แหละค่ะ โอ้ยคุณแม่จ๋า คุณแม่จ๋า
ฮะฮะครับเว้ยครับโอ้
โอ้โอ้โอ้ดูดูอยากขึ้นมอไซค์อยากขึ้นมอไซค์หรือเปล่านั่น โอ้โอ้อยากขึ้นมอไซค์หรือเปล่านั่น
มามามา
โอ้เห็น
มามาเฮ้ยเฮ้ย
เห็นมอไซค์อ่าคุณลุงมาตัดฟืน
มา มา
คุณลุงมาตัดฟืนไหนฟืน ไหนฟืนอยู่ไหน
กล้องตู้เนาะ
กองตู้
อะไรรีโมเนาะ
จำอยู่รถมาแล้วอยู่
จากฟันเกมมาถือไว้ดิ
เอ๊ะมาเตอร์ว่าไงเนี่ย เออดัน
โอ้ยดันเนาะเวียเวียกรีมเลย มันเมนโอยเต้จังอยู่รถบอลโจลโมแค่นี้นะเปียนี่
มาช่วยของกรอยจ้ะนะ
อืม โอ้คันคัน คันคัน
พอตึกเลย มาเดี๋ยวตึกเลย
คันคันคัน
เดี๋ยวจะเริ่มเถอะ
คันคันคัน โอ้กินเครือไม้ค่ะแม่แม่
แม่ซื้อแต่จูหลังยึดช่วงมันจูนะ
เอ้ยเครื่องกลางมาหนึ่ง
เออซื้อเยอะเตอ
เม่นบ่ โอ้หนูได้อะไรมาลูกเต็มไม้เต็มมือมาเลยโอ้โหเครือไม้ละลูกโอ้
ฮะ บาทบอลนะฮะก็ลงลงกับจูจูให้เต็ม
อืมบอลก็ร่วง
โอ้ลูกเนื้อตัวขนาดลูกเนื้อ
ถูก่อนขอถูก่อน กินเครือใหม่ดิ
ตรงนี้บรรยากาศดีมากน่าช้างมาผูกไว้นะ
เย็นดีเนาะ
เออผูกไว้แล้วก็เอาหญ้ามาให้กินตรงนี้เลย
บ่ได้ดอกทางคนขึ้นคนลงหมองนี้เนาะเขาก็ย่านสร้างตัวเนาะ
เอ้ยไปไหนเฮ้ยไหนเนี่ยสุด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 ถอยถอยสุดสุดถอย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 
จักสิไปไส
เบ็ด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 ถอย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 มาถอยมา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 เบ็ดเบ็ดมามาถอยมา มาเอ๊ะ ถอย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 มา อู้เบ็ด
เบ็ดก็เอาออกวะ
มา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 
จังตัวซีโอ้ยหนูตัวซีเดิมโอ้ยหนู
มา
เมื่อไร
มา
ซีเวอร์ครีมมาบ่
มา โอเคมาปิดเลย
มามาทางนู้นไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่นะนะ
มา
ทางกลับบ้านทางนี้
เคยหนูสื่อเคยหนูเคยหนูสื่อเคยหนูสื่อเคยหนู วันหลังเจ็บตา
ก็ได้อยู่จะตุงโจก็ยุ่มอยู่ใจเหยก็เฮย
ผมคิดว่าคือมันสาวตารีตาเกลือว่าเลย
หนึ่งพระดา
มา
มาแม่ละลุงมา ทางกลับบ้านไม่ใช่ทางนู้นมาเร็ว
ในป้าก็จะไปอย่างเดียวเลยเนาะ
ไปอย่างเดียว
โอ้ฉันจะไปกินกอไผ่กันวะ ริมน้ำมูลมาไปไหม
ก็ไป
อีกก็ให้บ่
ลิงเกลิงกุโม
ยังไง
อืมลิงมารับ
นี่มอเตอร์ไซค์นั่นเป็นกลมยังอ่อนกลมพอง
ลิงกุมารับนำตัวซี
พอนุเอาลุติสติงฮอต แต่เดี๋ยวเพียกูก็ไปช่วยแต่ไรดูรู้ตัวไหมนะปุ่งตัวไหมนะ พัก พักมือ ไอ้โคตรมันเลยนะ
เออแต่เธอไปบิดจากตึงลูดเราเลยได้เจอลูดเละตึง
เออ สู้เลย
แต่มันคล้ายชื่อจำที่ไหนห้อง
เดี๋ยวมันชื่อ เดี๋ยวไม่มีชื่อ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะทำไม่
ถูก่อนค่ะขอถูก่อน
<laughs> สัตว์ตูจะบนนาน
ขอถูก่อนนะคะ ขอถูก่อน
แต่เกิดเรื่องนี้เดี๋ยวโคตรเถอะ
ก่อนค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เดี๋ยวมันบะพลังอย่างอื่นเดี๋ยวเราจะภูเก็ต
สำหรับคลิปนี้แม่ดาวขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวภูเก็ตจะพา
สวัสดีค่ะ